กระเทยเต้นบอกกระเทย
เรียกตัวซอยก็บอกจอยตามแจ้วเอา
ช่วยเบิ่งกับไอ้เธอลองกู
มันไม่ได้สิ้นสิ้นหนังไปเลยเนาะ
อืม
บ่บ่กินผักบ่บ่นุ
แม่เขาไอ้ตีตายเลยมาเต้นกับกระ
ผักผักผัก
หัวมันจะมีระเบิดหัวนะ
เทย
หัวนะ
คอยโทรถามไอ้บอสอยู่เอาหัวมันครัวบอสใครวะ
จำแบ่นี่เนาะ
อืม
น้อยๆน้อยๆบอส
อืม
เบิ่งหนังอันนี้
เนี่ย
หนังอ่อนบ่บ่ครับ
แม่นจำแบ่
หัวน้อยเนาะ
เนี่ย
อืมแม่นแม่น
เนี่ยปอมโตไปไหม
อิ่มแล้วบอกว่า
บ่แล้ว
ไปจกก้นควาย
เอ้า
สบายอารมณ์ดี
เนาะ
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปนอนนะ
FC เนาะมื้อนี้ก็
สวัสดี
นั่งแล้วบัด
มาเบิ่ง
อย่าจั่วเจียจั่วสาวเอ้ย
ฮะอาจจะโดยเหรอ
เติม
โดย
อันเติม
Come on yeah
อ่ามันชวน
นี่เราขมอนกระโมดหน่อยอีกแล้ว
ว่าวจ้อยไปหาน้องลอยเป็นบัด
แมน
ว่าวในใดก็ได้เอ้า
เพิ่นจะบ่กินข้าวเลยนะเพิ่นอิ่มแห้ง
หมกิน
อิ่มยังไงอิ่มมาอิ่มมาเห็นหน้าพ่อน้องแผดบ่
คอยบ่ได้กินเขาแต่ว่าเขาจะกิน กินน้ำอยู่เห็ดว่ากันเลย
ข้าวแล้วเนาะ
อืมมันกินมาแล้วคนว่า
เพลงยังแล้วเอากังเสืออันไปลองเพลงนั้นถึกแม่เขาไล่ตี <laughs> กระเทยเต้นบอกกระเทย
เรียกตัวซอยก็บอกจอยตามแจ้วเอา
ช่วยเบิ่งกับไอ้เธอลองกู
มันไม่ได้สิ้นสิ้นหนังไปเลยเนาะ
อืม
บ่บ่กินผักบ่บ่นุ
แม่เขาไอ้ตีตายเลยมาเต้นกับกระ
ผักผักผัก
หัวมันจะมีระเบิดหัวนะ
เทย
หัวนะ
คอยโทรถามไอ้บอสอยู่เอาหัวมันครัวบอสใครวะ
จำแบ่นี่เนาะ
อืม
น้อยๆน้อยๆบอส
อืม
เบิ่งหนังอันนี้
เนี่ย
หนังอ่อนบ่บ่ครับ
แม่นจำแบ่
หัวน้อยเนาะ
เนี่ย
อืมแม่นแม่น
เนี่ยปอมโตไปไหม
อิ่มแล้วบอกว่า
บ่แล้ว
ไปจกก้นควาย
เอ้า
สบายอารมณ์ดี
ไปจกก้นควาย
เจ้าอยู่ใช้แล้วคนคุยน่ะ
เบิ้ง ไฟสะบง
โอ้ยขอแทบเขาได้เอามากดใส่อย่างนี้
พอแพทย์ได้
ตั้ง
ไฟสะบงปิ้วได้นะ
ลองใส่แต่ข้อยอยู่หันอันนี้
จนหายอยู่ไอ้จกคน
แม่นบ่สบาย
ว่าจะเป็นพ่อครัวได้บอส
นับแต่น้ำเพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เสิร์ฟนะ
อืมพ่อครัวเหรอ
บ่กลัวเด้
เราเป็นผู้ครัวเราบ่แม่นเป็นผู้เสิร์ฟ
โย่
ว้าวมันทั้งนั้น
พูดมา
ขอโทษบาดเนี่ยฮะ
โอ้ระวังกินแซ่บๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ระหว่างกินแซ่บเกิดอุบัติเหตุ
แบบนี้นะ ของน้ำใจพร้อม
อ๋อ
แต่นะ
กันนี่
แต่มันหักนี่
น้ำเต็มเลยบางเนี่ยน้ำเต็มถ้วย
นักข่อยสามสิบห้า
น้ำหนักคอยห้าสิบโล
เฮ็ดเย็นหนักแข้งจังหวัดแตก
นี่คอยก็เจ็บเกลือกัน
เลือดไม่ออก
เขาปั่นกันป่ะคอยเอาสันแข้งเจ้าเลยเจ้าเอาสันแข้งคอย
ออก
เจ็บ
ม
เจ็บบ่
อืมต่ำเหลี่ยมเตียง เกือบแข้งหัก
เว้ย
หายได้ป่าวบอส
อืม
ข้างนี้พาไปเจ็บไปเจ็บข้างนั้น
บ่ เจ็บข้างนี้พอข้างนี้ตามเหลี่ยม
พี่บ้า
ข่อยบ่เห็นเจ็บ
ของน้องเพจบ่ได้ลมบ่ได้ต่ำบ่ได้เจ็บ
พอเราเจ็บแทน
เข้าเบิดบ่เธอทางไหนเอาวางไว้จกไปให้บ่เธอเลยเอาไปให้บ่เธอเลยทางไหน
กันไม่เห่า
น้ำเย็นก็ค่อยเอามาสู่กิน
เอา จกไปเลย
เอาไป
ไปไป
โอเค
บ่ติบ่ได้บ่เถอะเด้อ
กินน้ำเนี่ย
บ่ติบเลย
อืม
มักพริกข้าวคั่วมันบา
อืม
บ่เธอเราเฮ็ดเวียกในเมื่อยเด้
บอสเอามา
แม่นแม่น
พักอะไร
เนาะว่าไปเนาะ
แม่น
หมักพริก
คันว่าอย่างเรามาก็ย่านนั้นนึงอะนะ
เมียคอยคั่ว
แม่นกำลังกินนะผู้ใดสิเป็นมายามนี่
บ่คันว่าเบา
ว่า
อิ่มได้ไหม
เบาโอเพิ่นโทรบอกแต่นั่นเขาจะเอามาหลายอยู่
เริ่มอิ่มแล้ววะ
ว่า
เต็มใหญ่แล้ว
เฮ้ยเนี่ย
เคยกิน
อื้อหือ
กบห้าสิบโตกินปั่นทุนเจ้าเคยเห็นบ้าง
เอาลูกแพทย์เดี๋ยวทันนะ
ขอบคุณขอบคุณ
เอาโต๊ะบีบให้อีกแล้วนะขยะนั้นเย็นนะแล้วมันเย็นชวนกินเย็นเรื่อยๆป๊าด
คือบอกว่าว่าไว้ให้บาบอสบีบเนาะเจ็บแน่
เจ็บแห้งเลยเนี่ยเรียกว่า
ให้เป็นลิงอยู่นี่
เบิ้ล
นะเลือดออก
ขึ้นเอายาม่องมาไม่ใช่วะ
ใครเป็นลิง
เรือนะ
อย่ามองเออเบาลีซื้อมาเมื่อวานนี่
นี่ มันตามเรียมนี่ตับเลย
มันจากโมโน่ได้ป่าวะ
เป็นกระดูกว่ำเขาก็ปัก
ว้าต
จนเลือดออกอืม
มันจะมองค่ะ อืมผักเลย
อิ่มจนได้เนาะ
เอ็มจนไล่
นี่ยังไง
โอ้จ้อยบัด
ไปหัวต้นเมกเบิก
เราต้นวิกห่วย
อืม
เอามาเพิ่น
ชดชดชด
ชดบนเลือดนะเห็นเจ้ามั่ง
รถไฟมา เทวดาหูหนวกก็ตาบอดได้กินน้ำอยู่บ่นะ <laughs> เป็นรักไก่พี่ป่า
ละไก่พะยิก
ไอเดินมาบืนจะไปเห็นมานั่งนะนะไปใส่
อืม
ไปใส่มองมากระลยมาคุยคามองฮะ
เอาคนแพ้น้ำเลยเอาบ่เบา
เน้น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 
เปิดออกไปเลย มาคุยคามอง
ผมมันยอมยินเองเดี๋ยวนี้ต้องใช้
บีบใส่เรื่อยๆปล่อยออกมา
ตาพ่อเขาพ่อเขา
คิดว่าเพิ่นชื่อซี่เนี่ยเพิ่นบ่ยอมยินเพิ่นว่านะ
พ่อเขาผมซื้อไร
เอานะ
เจ้า
ครับ
แม่น
เอาบาบอส
นะ
บีบใส่อีกนะกว่า
แม่บอสน่ะ
ไปใส่หมักอำพง
บ่จ้อยแล้วบ่กินบ่
มาจอยต้องเกรงใจพ่อแพทย์อยู่นะ
พออีซอยน้อยๆให้บ่จ้อยก่อนน้องพ่อแพทย์
วางเนี่ยวางข้างๆเลยอืมอืม
เบอร์จ้อยเบิ่งไปไปเลย
ซอยน้อยๆให้บ่จ้อยก่อน
โอ้ยอิ่มแห้งแล้วเบาลิ้นน่ะ
วางหน่อยๆ
อีแห้งหรือเปล่า
เอ้ย
โอ้
ยอมละ
ยอมได้
แบบนี้
อีกแห้งแล้ว
ทำไมยอมมันแต่ขนาดขั้นเป็ดได้
ต้อง
มาตู้บ้านเย็นเองนะ
ผักอะไร
เย็นเย็นนะมันเนี่ยพ่อแพทย์ท่วงว่าเย็นให้แล้วบัดยานี่
ห้วยน้ำลายนะออกชายหาดปุดเลย
ดีแล้วนะ
ย่านเพิ่นมักอยากหน่อยอยากลายได้ให้เพิ่นเห็นเอง
แม่นบ่ อยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเอง
แม่น
ว่าดอกน้ำเปล่ากับสิเมา
กินน้ำไหม
อีมาแล้ว
ข่อยก็ยอมแล้วข่อยก็ได้ ตั้งบ่อยู่ตู้กับไม้
แมน
มันก้นมันดูนได้ค่อยใช้ช่องฟีด
รุ่นมาเทิงไว้บางเนี่ยบอกโอ้เพิ่นเห็นนะเทิง
อ่าแซ่บบ่บ่เทิด
ช่องข่อยไปรักขมั่งเลยเนี่ย
แคบแคบ
โอ้
เย็นปะอย่างเนาะ
หลายคนกินเนาะ
อืม
เผ็ด
หน่อยคนกินก็แซ่บขิงงัวกินผู้เดียวก็แซ่บขิงงัวนะ
หน่อยคน ผู้เดียวแซ่บบ่บ่เทิดบ่แซ่บแล้ววะ
มันบ่มีกินเนาะ
อืมสบายได้ฉัน
อืม
ห้วย
ห่วยแนวไหนนะ
แซ่บหมดค่อยนะ
ว่า
บอกกินแต่คีบ่ซี่แต่มาเท่านั้น
นอ
อืม
บ่สิจะมาแม่สบาย
มาพูคอยกับบซี่แล้วพายอยากเซิงมาพูเนาะ
เอาแล้ว
เอื้อ
อืม
เออ
บ่ทำว่าบ่าวจ้อยจ้ะบ่าวจ้อยนี่บ่กินที่บ่สิจะมาเถอะมาแม่นะทำเบิดบ่าวจ้อย
มันจะโต้กับไพ่นั่นแหล้ว
โจก็เบากับไพ่ก็จ่อยจงกัน
ว่าหยอกบ่าวจ้อยบ่าวจ้อย
ว่ากับไพ่คนเดียวแบบนี้นะ
บ่าวจ้อย บ่าวจ้อยเวลาบ่กินข้าวห่มผ้าหมู่เนี่ยนี่ฮะ
โอ้ โหดแท้
พระเจ้าอย่าเว้าไปทั่วทีบนะ FC ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่ได้
เนาะ เพิ่นเบิ่งมันบ่เหมาะสมในถ้าเจ้าเว้าแม่นหยังอะนะปิดกล้องก็จังเว้าหยอกกัน
กินข้าวของข่อยแน่บ่าวจ้อย ขอโทษ FC เด้อว่าหยอกบ่าวจอยเด้อขอโทษ FC ทุกคนว่าหยอกบ่าวจอยบ่าวจอยเพิ่นบ่มานำมื้อนี้อย่าว่าหยอกบ่าวจอยจะโดนแหละ
โต้กับไพ่นี่นะว่าไปเรื่อย
มันเป็นหยังน่ะ
กินข้าวของข่อยแน่บ่าวจอย
ๆกินเลยดิ
บ่าวจอยบ่กินน้ำเดี๋ยวนี้ฮะ
พระเลยเป็นหยัง
ช็อตเอาแท้ช็อต
กินกินกิน
มาพระ
คอย
เป็นหยัง
กินเล็กๆน้อยๆก็กินได้อยู่คนบ่ได้เฮ็ดอันนั้นปานใด
น่ะ แต่อันนี้นะแม่พระเยซู <laughs> ไปใส่ไฟสบงเนี่ยมีเรื่องมาพระมาทำพระ
อืมผมอำล่ำเนาะ
สบายสนให้คอยเบิ่งแหน่
บ่
เอาหน่อยแม่นี่
เอาเอา
ขอไปอยากเลือด
ช็อตเบิร์ดหันหลายแท้
อืมเจ้ากินโหลดกินเพื่อใครแน่
นี่
งอถ้วยช็อต
ก้อยหนังบ่
อ้าวป๊าด
โอ้ ย
ของแท้ตอน
ของแท้ดี
มองไผก้อยหนัง
สบายยอมเลยบาทนี่
ไผ
เอาเลยเอาเลยโอเคเลย
จงจะมา
ตามตามดวกตามดวก
สบาย
บ่จ้อยจงจะมาผู้หัว
เจ้าคือยอมแท้
ออกไปโลดอยู่หันโลด
มาพูนะปั้นคอยแน่ ปั้นให้พวกคอยแน่เราบ่มีหมักหัวคอย
เอาเลย
เอาแล้วคือว่าแบบนั้น
อ้าวสุกอยไม่ได้นอนนำกันให้ดีๆได้กินนะนี่นะ
อย่าเว้า สบายอย่าบอกกัน
เฮ้ยจะว่าแบบนั้นนะ
เราดีแล้วยังไม่เชื่อ
ไอ้เทิดอิ่มอยู่บ่ไอ้เทิดเอาเนาะผู้
โอ้เอาแต่กว้าน
กินกินกินเทิด
เติมเลือด
มันเลือก
อิ่มแล้ว
ละลายรถมึงนะ
คอยบาจอกเจ้าถือเด้อบาจอยเด้อเจ้าถือท่าเขาเด้อเจ้า
ถือชาได้ไดเอาชาไม่ใช่ถือนะ
คอย คอยบ่ได้ว่า อ้าวผิดกฎหมายนั่นน่ะคอยบ่ได้ว่าจอกเจ้าถึงเลยตั้งแต่ไปหา
ให้มีซาให้สูบน้ำแน่
เออ
ตั้งแต่ไปหาน้อง
นี่เด้
เรามีชาละ
น้องลอยผู้
เออ
ค่อยค่อยๆสูบซาอยู่นาลุงเงิน
บาจอย
ฮะ
แม่นบ่อันว่าเขาว่าว่าบาจอยนั่นอ้าวบาจอยกินน้ำนะบาจอย
อ่างเว้ย กินเซอร์ก็ได้กินเลย
เนี่ยจะจ้องให้ถึงนะหลายคนเนาะ
แม่นน้ำเย็นน้ำขวดเด้ต้องเป็นที่ต่อ
พระจะพระจะกินที่นี่นี่
เนี่ยรถ
อืมนี่แค่สั่ง
นายพ่อแพทย์ว่าข้าวเต็มปากไปอมข้าวลงเห็นอะไรเนาะ
เออ
บ่กินน้ำข่อยเลยเนาะ
แบบนั้นได้พอแผ่นนะแบบนั้นได้
คอยจะเป็นคนยินให้เอาบาจอยบาจอยเพิ่นจะอมบัดนี่
อ่ะไอ้เทิดการันตีเนี่ยแซ่บบ่
แซ่บแซ่บเอ้ย
อู้
สบายการันตีนะแม่
อร่อยบ่
อร่อยไหม
แซ่บกินน้ำ
กินน้ำ
แซ่บ กินมากระบอกมัน
อืม
โอ้โหย
แซ่บหรอวะ
บ่ไผเอาบวง
บ่แมนบ่กินชิ้น
ให้บ่เทิดชดแน่ตัวละ
บอกไปกินน้ำ
บ่เทิดทางนั้น
โอ
หืม
ชด้เลย
ตั้งถึงไว้พอรู้ไหม
ชดกินในเบิดนี่น่ะมัน
มันถึงเลย
ติดไว้นี่
แซ่บมันมีแห้งไอ้เทิดเลย
เท่าไหร่แล้วเท่านั้น
ถ้าเรากินอาหารแล้วเรามีแห้ง
โอ
น้ำเย็นน้ำเย็น
ได้บ่เราเฮ็ด้เวียกนะ
เอ้ย
เออ เจ้าจังได้ขุดขี้ดินจังสิแล้วได้บ่นี่
นี่เขาน้ำเย็นให้กินคอยเหมือนนี้ครับ
พี่น้อง
มื้ออื่นไปทางป้องห้องน้ำได้มื้ออื่นนี่
คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรพี่น้องเลย ห้าสิบนาทีคลิปนี้
ทางป้องห้องน้ำกับทางให้ทางใช้มื้ออื่นนี่เนาะพ่อน้องแพทย์
แม่นแม่นแม่น
สาธุ
มื้อนี้น่ะ ให้มันแดดจะมั่งก็
อืมฮึ
ไม่มาพร้อมกันเลย
แม่นไม่เป็นเออปูนปีนเข้ามาโครงกัน
หรืออันอันไว้กลางเวทเลยเขาก็ขี่ออกไปสร้างรถกระท่านน่ะ
แม่น
จะหน่อยจะเป็นอัน
ซาบ่ยันซาบ่
เลดอีกเนาะ
อืมคอยไปลงเหยียบบัวชื่อข่างมันกินนี่
ไอ้บอสแล้วแปลงไปชงเราได้นะ
อันนี้
เขาบอกให้ไอ้เถิดเราคาไม่ท้องแล้วเราก็ยังบ่
แม่น
เอาเอามา
คา
แล้วมีขี้ตึกบ่
เรายังบ่ขาอีก
อืม
แล้วเป็นแนวไหนเราคือบ่ขา
เห็นบอกเขาเอาเขียดมามาคาไม่ท้อง
พอต้องแพ้
อย่าอิ่มอย่าอิ่ม
เอาเครียด
และค่อยสิไปซื้อยาไม่ท้องคาไม่ท้องมื้อนี้ค่อยสิคาเองหายเถิดบ่คา
นี่ครับพ่อของแฝด
เจ้าจะเห็นแนวไหน
พอน้องเป็ดจะค้านออก
มือเพิ่นไล่ทำท่ายอยู่เฮ้ยพอน้องแพทย์
เอากินดิบนี่มันต้องมีไม้ท้องแม่นหรอวะ
บีดให้แน่พอลูกแพทย์บีดให้มันเต็มเนี่ย
อื ม
มันเย็น
โอเคพี่น้องเนาะ
พอแฟนในมือร้ายเนี่ยนี่บ่ธรรมดาคู่มือนี่
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าผู้ใดบ่กินดิบก็ได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เป็นวิถี
อ้าว
เป็นวิถีชีวิต
ชีวิตเนาะ
ข่วงขนาด
บ้านเฮาพี่น้อง
นาว
กินแนวนี้แน่พี่น้องเอ้ย
อย่าอย่าถอยนะไอ้เพิร์ด
อยากชวนเมียซื่อๆเราก็ได้
ชดให้เบิดนะไอ้เถิดเจ้าอิ่มไว้เถิด
อ่ะ
ชมตัวใดกัน
เอาเอา
ยัง
เจ้าอิ่มไว้ได้นี่
พี่น้อง อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เบิ่งเบิ่งให้เจ้าขอบคุณแม่นันชิริก็เจ้านะผู้ว่าเป็นแน่นะ
อื่นขอกล่าวคำว่าสบายดี
เออมันมานั่งที่ก็ได้นี่นั่งกับเมียนี่นะ
นมมือเขาจะได้ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่และพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่น
แซ่บบ่นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเว้าแซ่บ แซ่บบ่แซ่บแซ่บ
นี่นะสิ
ดีใจบ่มีแห้งบ่น่ะ
ซื้อลาบงัว
ดีใจดีใจ
อ่าเพิ่นเจ้ามีแห้งเพิ่นก็ดีใจแล้ว
บอบอ
ฮะ
เออ
แนวไหนคือบอก
อ่าอ่าอ่าเจ้าเตรียมไปเฮ็ดเวียกบ่นี่
เป็นไง
เออ
เดี๋ยวไป
สดกินให้หมดก่อน
เพิ่นเห็นคอยแล้วเจ้าจังบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มละ
ให้นะ
เออ
จงไว้กินก็มีนะฮะ
คอยบ่แม่นคนโหดบ่
เอ้ยใบแล้วจงไว้เฮ็ดแห้งกิน
จะเป็นไอรอน
ฮะ
บ่จอย
คอยบ่โหดปานนั้นบ่เจ้าจังบ่ให้
เป็นหยังคือบ่กินน้ำหมู
กินเลยดิยายกิน
กินตอนไหนนะ
เอากินจนหมดยังใช่ว่าบ่กิน
สดดีกว่าบ่จอยจักบาท
บ่ค่อย
เออ
กินจนเบิดบ่จอยสดบาทเดียวพี่น้องเลย
บ่จงแต่มาผู้
กินบาทเดียวก็พอแล้ว
สุดยอดเนาะ
มีลึกแท้เนาะ
สุกอยอัน
เอาไปทั่วเนาะ
ไอรอนนะเรามักอีซุกไอรอนนะเราผู้สาวมันทึกคุก
บ่หยกบ่จอย
บ่
ตอนยังน้อยๆสุกอยดอง
อ๋อชดชด
บ่จ้อย
มาคามใคร
ไหนว่าได้วัดมัน
จงจะมาผูบ่
รอน
เสีย
ว่าไปตู้ของพายเนาะ
บ่หยกบ่จอยบ่จอยเรา
ยังบ่โหดทำตู้กำไพ
เราเห็นยังนะ
บ่บ่จ้อยบ่อยากมา
จงแต่ปักไผมาผูกับบ่จง
เรียบบ่เนาะ
เจ้าไปถามพ่อแพนนี่
โหดขนาด
ถามพ่อแพนได้ไหม
บ่ข่อยข่อยงงว่า
พอเพจเมื่อถามมามกันกูมือถามกูมือเลย
บ่จ้อยสิบ่มานำมือหน้า
ข่อยบ่ถามหรอกบอกกับไผเรามากับ
จักที่ถามยัง
บอกกับไผจัดการบ่จ้อย
ข่อยกูมื้อ
จัดการบ่จอยหายเรากินน้ำเราบ่อยากบ่
นั่นบ่
เรามากินอิ่มแห้งบ่จอยนะเรากินปลา
เห็น
อื้อหือ
ปลาคอ
เรามักเรามักดิบๆนะ
บ่จอยเรากินดิบ
เออคอยกับบ่ปานใดเด้อดิบนะ
นั่นดิ
แม่นค่อยกับบ่บันไดบ่ยากละ
แต่เก่าคืออะไรเขาประตูบ่
กิน บ่กินได้อยู่เล็กๆน้อยๆกินได้อยู่เพราะว่าเรากินแบบ
บ่ยากละ
ลำถ้วยช่องถ้วยนี่บ่
บ่ฮอดปานนั้นดอกดำสองสามคำนี่พออิ่มนี่แล้ว
ว่าครับ แต่เก่าไรเขาบ่โตบ่
เอามาเพราะน้ำเย็นข่อยเลย
แม่น แต่เก้านั้น
ว่าสิบ่น้ำลายเหยยืดบ่
มันเหยยืดว่าเห็นมันแล่นผ่านตะกะวันนี้เฮ็ด
โอ้ยบอกกับไปว่า
เฮ็ดว่าว่าว่ากินเล็กๆ
ตลกเลยพี่น้องเอ้ย
เออมักทั่วนี่มันหัวเป็นเฉย
น้อย
ฮะทั่วหัวเป็นอีกแล้ว
เอาเอาน้ำเย็นแน่เถิด
อืม แม่กินน้ำแน่
เอากินน้ำกันกับผัวเด้อ
บอกคอยกินผู้เดียวนี่บ่อิ่มคันบอกเขาไปกินอยู่วัง
มัน บ่เบิด
ๆบาบอส
บุญจังอิ่ม
ฮะ
บาบอส
เออ
เฮ้ยกินคนละครึ่งกันบ่อิ่มแล้วกินใช่อีก
บ่าวเธอเราคุดของน้ำได้หลายแล้วคอยบัด
เบอร์สอง
อ่า
ว่าสิตัวบ่จอยลงบัดข่อยตัวบ่เป็นข่อยตัวแต่ตัวแต่ตัวเป็นแต่ตัวขึ้นเฮ็ดจังไดบัดนี้สิตัวบ่จอยลงได้
แบ่งกันกินด้วยกัน ยังมีมุกโบราณป่าน
อย่าเว้า
บ่อิ่ม
นั่นมันบ่ได้มาใช้ในวงการเนี่ย
เดี๋ยวกัน
ข่อยตัวแต่ขึ้นข่อยตัวขึ้นบ่เป็น
เราเกิดพร้อมเสียงเมียงเลย รุ่นเดียวกันกับเสียงเมียงนะ
คอยนั่นเกิดตอนเสียงเมียงอีก
แม่นบ่
บ่
เลย
เจ้าตัวบ่จอยลงคุณของน้ำ
อืม
เธอคอยคอยตัวตัวเสียงเมียงให้แลนแข่งกันกับหอยอยู่ในหวย
ซอยบ่เธอได้บ่จ้ะ
เออ
ฮะ
ไผชนะบัดนี้
มาแพ้หอยสนะ
โอ
มุกโบราณ
เสียงเมียง
้
นะแบบนั้นนะ
ตาย ตายแล้วกะ
ไปใช้ไปกับเชียงเมียงนะนะ
ต่อไปเฮ็ดหางเดียวเสียงเมียงเลย
โอ
บ่น้ำบ่ได้นี่บ่เจ้านี่
้
ต่อไปเฮ็ดหางในหัวกะโหลกเสียงเมียงในนายนั่นไปเหี่ยวใส่ต่อต่อทีนายนั่นปุ๊บ
ไอ้เด้อกับเอ้ยใบเก็บนี่เด้อพักหอบกันนี่เด้อ
เอา
ฟ้า
อีนายนั่นก็ตายคือกัน
แม่นบ่
เออ
สาวใบฮู้เลยบาทหนึ่ง
บ่จอยอึ้ง
ก็ปล่อยแจ้ง FC แล้วบ่
อึ้งเลยบาทหนึ่ง
แจ้งแล้ว
ว่าได้ลำงัวมาให้ได้
แม่นจะปล่อยแล้ว
ยังบ่ทันได้อัพทำนี่
ปล่อยสิปล่อยคลิปที่ช่องละ
อ่าโอเคพี่น้องถือว่ากินอิ่มนะ
อิ่มแล้ววะ
เริ่มกินแล้วได้ค่อยนะ
บอกว่า บ่ว่าดอกเลย
สิเริ่มกินแล้วนี่
ผู้รักผู้ใหญ่
ว่า
การใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องคำไหนที่อยากค่ายก็ต้องขอโทษขออภัยว่าหยอกว่า
ข่อยยอมรับเดี๋ยวนี้นะ
บ่แพ้เสียวกับพอเพชรบาท
นัวกันได้
เฮ้ย
นี่
พาอันนั้นพาซอยข่อยจะ
มาคือบ่เห็นมาว่ะ
พี่น้องเลยแต่ก่อนก็ไปน้ำน้ำ
บ่ได้ลูกอัพนะ
ข่อยท่างับแต่กี้พุ่น
กันนะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมีโอกาสมาก็เลยว่าหยอกเพิ่นแน่แน่น้อยหนึงพี่น้องเลยตามบ่ให้พี่ป้ากันเนาะ
นี่แหละพี่น้องเนาะ อะ
อย่าไปเฮ็ดคอยๆ
ใช้
พี่มาคือห้าแน่น้อยหนึงพี่น้องเลยโอเคพี่น้อง
เด้อคอยสิไปเฮ็ดกินเองวันนี้
ครับครับแล้วเถอะเนาะ
ขอบคุณขอบคุณน้ำผู้รักผู้ใหญ่ที่ว่า
คอยไปเฮ็ดคอยๆกันเอ้ย
เฮ้ย
คือทางแม่นั่งคลินิก
ต้ม
เอ่อ
พี่น้อง
บ่กินบ่
เจ้าจะเห็นอะไรกินนะสบาย
ต้มเที่ยงเนาะ
ความเจ็บจะได้
ไว้กินตอนเช้าต้มของน้ำเมื่อ
คอยสิเอาไว้เฮ็ด
แห้ง
เอาแล้วได้ของน้ำ
บ่
ไปช่างปอกต่อได้เปิด
อ่ะสิได้จบคลิปชำนี้แล้วข่อยก็ได้อิ่มละอิ่มอิ่มแล้วเออบาย
ตามมาทางอุปกรณ์มา
เอ้ย
เนาะพ่อไปเนาะ
เออ อิ่มก็ว่าอิ่ม
คอยสิพักมันยังบ่ทันได้กินลาบมื้ออื่นกินลาบอีกเนาะ
โอ้
ลาบมาแต่ใช้เอาเงินไปใช้ซื้ออยู่ฮะ
ลาบงัว
เออให้
อย่าพักลิ้นเอาไว้ต้มนะฮะ
อ้าวคอยสิลาบนี่ว่ะ
เราสิลาบ
คอยสิเอาไว้ลาบมื้อแรงคอยสิพักไว้ซื่อ
เรา เราสิไว้ครัวกินตะเลงนี่
มีดข่อยได้อัน
ๆคอยพัก
มียังบ้านี่
นี้นะ
ไม่เจ้าก็เรื่องของเจ้าแล้วคอยพัก
ข่อยมาแตะเฮือนไว้ซื้อมาให้นั่นพระเจ้าบัดทิมข่อยคั่วเอามาพริกเข้าคั่ว
เอาคลิปเดียวหาที่นาทีพอ
แม่นคักบ่เลยมันนี่
มันนี่นะ
อืมยาวเลย
แล้ว
ใบ
คือปบ
ก็คือ
ใบมือลงเฮือนเวลา
แล้วนั่งอันนี้
แต่ว่ามื้อ
เอาอัน
เช้า
นั้นแบบที่มันบ่
เช้า
มีดคอยนะ
ปานใด
เวลาเช้าผู้
พัก
มาเธอ
ไม่เห็นว่าเพิ่นคมสดอะนะ อันนี้โอ้
สบายสุดยอด
พี่น้องเอ้ยถึงใดก็ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจเด้อคลิปนี้ก็ได้
ผักลาบกิน
ได้จบคลิปลงคำนี้สักก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพอแพทย์ทีตัดคลิปก่อน
ยังไงก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง
ผักลิ้นเจ้าของเขาไม่ได้ผักลาบดอก
ว่าอยากได้ยาว
ผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เพิ่นสนับสนุนทางทีมงานของพวกเฮาจะได้ก็ขอให้
ประเภทช่างงานหลายใช่ประเภท
เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
งานหลายใช่ไหม
สุขกายสบายใจเบิด
โดย
เป็นไพ่หอแก้ม
ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมหั่นแหละเนาะ
ลูกเจ้าบอลน่ะ
โอเค
ลานมา
พี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้ออัน
ลูกไปโรงเรียน
หาเข้ามาตีกันไม่ง่ายบ่
ใดบ่ เหมาะสมหรือว่าอันนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเลยทั้ง
มา เถอะ ไปเบิ่งกัน บ่เทิดเราเห็ดหยังอะนะ
เหรอ
ต้มหยังบ่เทิดนะ
ไอ้ยัว
ต้มมันนั่นแหละ
บ่แพ้ไผน่ะ
อย่าไปเฮ็ดของค่อยในกระทำเด้อค่อยให้ตัวลูก
บ่แพ้ไผโยงกันอยู่นั่นแหละ
ต้มอยู่แน่
ใช่
อันตรายเนาะ
เลย
มาเถิดอย่ามันเข้ากันนะเนาะ
เอาฉายากเนาะแบบนั้นเนาะ เอาฉายากแบบนั้น
เอ้
อืม
เพิ่งจะบัดไปเจอผู้แข่งก่อนผู้แข่งกลัวยันเขาเอา
ยลูกกูสิออกแล้ว
โอ้พี่น้องมาเถอะ
ไม้ทื่อ อยากขลอยมาเอาไม้ทื่อ้
เอ ย อย่าหยอกค่อยนะ
หักเรียกว่า
เกิดสบายพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยทำกันนี่
เที่ยงอันนี้มันหยอก
บ่ให้มันเนาะ
บ๊ายบายหันหน้ามา
บ่บ่สู่ลูกบ่วิ
หันหน้ามาถือเพียงหันหน้ามา
เออบ่ก้าวนะ
เร็วถ่ายรูปนี่
บ่ก้าวทำมาทื่อแล้วก้าวที่เราว่า
นี่แหละพี่น้องเนาะกรอกน้ำก็ได้โอ้ยสบายสุดยอด โอ้
มีดอันนี้ไว้ให้คอยเด้อ
เพิ่นขุดห้องน้ำได้พี่น้องเอ้ยนี่ปังได้ห้องน้ำได้เฮือดชาวใบ
กินบ้างบ้างไอ้บ้างสิคืนนี้
เฮือนก็ได้ห้องน้ำก็ได้พี่น้องกอกน้ำก็ได้ ดินก็ได้โอ้ยถือว่าสุดยอดเฮือดชาวใบนี่พี่น้อง โอ้อันนี้น่าจะเห็ดเสาเห็ดอันนั้นได้พี่น้องลัก ฟังรักฟังหยังนะพี่น้อง อืมนี่แหละพี่น้องเนาะทางเฮือดสาวใบก็ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะกันนี่แหละดินเพิ่นแต่นี้แต่หัวนะฮอดผู้ต้นดูนั่นแหละพี่น้องก็ถือว่าสิบแปดล้าน ก็ถือว่า หลายเติบอยู่พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเลยโอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวจ่อย Channel ในอยเด้อพี่น้องเนาะหรือว่าพ่อน้องปาล์ม Channel ก็ได้พี่น้องเลยเนาะช่องเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าคนละช่องกันช่องสำรองของบ่าวจ่อยตัวนะพี่น้องนี่แหละพี่น้องเนาะเฮือดสาวใบ
ต้อยเอ้ยบักต้อยลูกอีหนุ่ยนะมาแม่นลูกก็ได้นะนะบักต้อยอันนั้นบักต้อยอันนั้นน่ะ
นี่แหละพี่น้อง
แต่ลุงต้อยตั้งหากอันนั้นบักต้อย
หาได้อยู่ว่าจะ